วันนี้ครับเรามาลอง ใช้ ปัตตะเลี่ยนนะครับ หวีเล็กนะครับ เพื่อจะได้สัมพันธ์กันนะครับ ฝึกหัดการใช้ปัตตะเลี่ยนกับหวีเล็กนะครับ เพราะหวีเล็ก ตัวสำคัญมากนะครับในการขึ้นทรง ทำขึ้นทรงรองทรงต่ำแล้วก็ทำให้นวลนะครับเลี่ยงต่อระหว่างขาวนะครับให้นวลครับ เราจำเป็นต้อง รู้จักการใช้ปัตตะเลี่ยนให้สัมพันธ์กันกับการใช้หวีเล็กนะครับ นี่ครับนี่เป็นหวีเล็กนะครับการจับก็เรารู้วิธีจับบ้างแล้วนะครับการจับแบบนี้นะครับ คลิกนะครับ นี่เราจับเป็นแล้วนะครับ จับเป็นแล้วทีนี้เรามาลองใช้ การ ฝึกกับขวดน้ำนะครับซึ่งจะมี ขวดน้ำห้อยไว้แบบนี้นะครับก็เป็นสมสมมุติเอานะครับว่าเป็นลักษณะศีรษะของลูกค้านะครับ ในการการฝึกตัดนะครับ เราต้องเอามุมใดมุมหนึ่งของปัตตะเลี่ยนนะครับ อาจจะมุม ซ้ายนะครับ เป็นซ้ายนะครับ กับมุมขวานะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เราตรงอย่างนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับ เราต้องเอาเฉพาะมุมนะครับเพราะถ้าเราขึ้นขึ้นตรงนี้อาจจะพลาดนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งจะพลาดไปไปโดน เหตุให้ ทรงผมเสียหายได้นะครับอาจจะไปโดนทำให้ขาวให้ด่างได้นะครับ ทีนี้เรามาฝึกลองดูนะครับผมจะใช้มุม มุมด้านซ้ายนะครับก็ขึ้นไปนี้เลยนะครับ การฝึกเราจะเดินเครื่องด้วยก็ได้นะครับหรือไม่เดินก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเครื่องให้ดูนะครับเพื่อจะได้รู้สัมผัสนะครับ เราก็เดินเครื่องนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะทำนวลก็เราจะเน้นตรงปลายตรงนี้นะครับ เน้นปลายปลายหวีนะครับแบบนี้นะครับ นะครับเดินไปเรื่อยนะครับตรงไหนที่มีจุดจุดดำนะครับเราก็เดินเพื่อให้นวลนะครับนี่เราฝึกกับขวดน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้มาลองมุมขวาดูนะครับมุมขวาก็เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เราเอาเฉพาะมุมปัตเตอร์เลียนมุมข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ตามแต่ว่า เราจะทำส่วนไหนของลูกค้านะครับส่วนศีรษะนะครับมุมไหนนะครับ ใช้ถนัดทั้งสองนะครับนี่คือ ปัตเตอร์เลียนต้องขึ้น สวนกันกับฟันหวีนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ ต้องเลือกเอามุมใดมุมหนึ่งครับ ถ้ามุมด้านขวาก็จะแคงนะครับแคงครับไม่ให้ ด้านที่ ไม่โดนหวีนะครับ อย่าให้ไปถูกหนังศีรษะนะครับ แบบนี้นะครับนะครับ เอามุมใดมุมหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับนี่ นี่คือการใช้หวีเล็กนะครับ กับ ปัตตะเลี่ยนให้สัมพันธ์กันนะครับเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โดยเราสมมุติขวดน้ำเป็นหัวหุ่นนะครับ อย่างนี้เลยครับนี่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับแบบนี้นะครับ เห็นนะครับ หวีจะหักงอได้นะครับอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับก็ลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ